สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง ผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้ยายจื้นสิพาพี่น้องไปเอาพืชชนิดหนึ่งอยู่ทางพุ้นละ ห้วยหลวง จักสิมีบ่มีดอกว่า คิดว่า เดี๋ยวแม่ยายจื้นสิพาไป สิไปเบิ่งว่ามันสิมีบ่ พืชชนิดหยังนั่น พี่น้องถ้าคอยติดตาม ถ้าคอยเบิ่ง เดี๋ยวนี้แม่ยายจื้นขับมอเตอร์ไซค์มือเดียว มือหนึ่งถ่ายกล้องไปนำ ให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้ฮู้ เข้ามาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกัน ชวนลูกชายมา ลูกชายก็บ่อยากมาเด้ ว่าจะมาถือกล้องให้แหน่ว่าซั่น ไปเตะตะกร้อว่าซั่นว่า ยายจื้นก็เลยให้พี่น้องไปเบิ่ง เฮ็ดผู้เดียวก็ได้พี่น้อง บ่ได้ยาก ถ่ายเอง ไม่มีการตัดต่อ วิดีโอสดๆ อาจสิหยุดแล้วก็ถ่ายเพิ่ม ถ่ายต่อ พี่น้องก็อาจสิว่าคือบ่ต่อเนื่อง คือว่าถ่ายสด มันก็มีหยุดได้เนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อเนื้อหามันยาว พี่น้องก็อาจสิรำคาญ อาจสิเซ็ง ใช้เวลาหลาย อาจสิว่า โอ้ย เบิ่งแต่หนทาง เบิ่งแต่หน้า เจ้าแฮ่งดราม่ามา เบิ่งวิวเบิ่งทิวทัศน์นำแหน่ จะถ่ายแต่หนังหน้าเจ้าของหลาย เพิ่นว่า เดี๋ยวจะว่าไป ลงมาทางพี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงงัว ไปทา ช่วงนี้ข้าวเขาเจ้าเกี่ยวออกแล้ว เหลือแต่ลูกข้าว เขาเจ้าก็มาเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวบ่ตา <laughs> ไคอยู่ดอก ช่วงนี้มันยังบ่ทันมีข้าว ต้องเลี้ยงหลายอยู่ ชีวิตท้องไร่ท้องนา อยู่กับงัว เบิ่งสดๆ พี่น้อง <laughs> เฮ้ย ยามใดสิฮอมเลี้ยงงัวน่ะ
บ่ฮอมจักเทื่อ
เป็นหยัง เลี้ยงมาจักปีแล้ว
หลายปีแล้ว
บ่ฮอมจักเทื่อ
เออ
บ่มีแล้ว
บ่แล้ว เออ มาเลี้ยง
เออ เช้ามาก็มาเลี้ยง ค่ำมาก็เอาเข้าคอก <laughs> เป็นกิจวัตร อ่ะ ไป พี่น้อง ยายจื้นสิพาไป มานำมาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งเบิ่งว่าสิเป็นอีหยังนั่น จั่งถ้าคอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศอยู่นาทามพี่น้อง พุ้น เขาเจ้ามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โอ้ย อดซอน อ่ะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันว่าแม่นยายจื้นสิพาไปหยัง อ่ะ พี่น้อง หน้าก็เซาไข้แล้วล่ะพี่น้อง เป็นปกติแล้ว เดี๋ยววันจันทร์นี่ก็สิไปถอนออกซะ แข้วเล็มมันปวดนี่ นั่นสิบ่ได้บวมอีก ปกติแล้วบริเวณนี้ คันน้ำแก่งมานี่ มาบ่ได้พี่น้อง น้ำท่วมในแถวนี้ สิอยู่ระยะเพียงเอิกเพียงแอวพุ้นใด น้ำแก่ง นี่แหละแม่ยายจื้นจั่งได้ขุดสระไว้ เพื่อว่าอาศัยยามน้ำแก่งขึ้นมา ปลามันสิลงอยู่ในสระ อยู่ในห้วย ไปพี่น้อง ยายจื้นสิพาไป ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง สิมีหรือบ่มีนั่นพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชมเด้อ ว่าสิแม่นอีหยังนั่น แม่ยายจื้นสิไปเอา ว่าพืชชนิดหนึ่งสิเป็นพืชอีหยังนั่น อ่ะ จับกล้องถ่ายรูปขี่ซาเล้งพี่น้อง สิมีหรือบ่มี คันมีก็สิได้เอา คันบ่มีก็ถือว่าฟ้าว พี่น้องว่า โอ้ย หนาม หนามหามือ เป็นหนทางหอดลอดลงมาฮอดห้วยหลวงพี่น้อง เอา กะไว้ว่าหม่องนี้ละ ว่าซั่น สิมีบ่ คันบ่มีก็ฟ้าว คันมีก็โอเค ฮอดแล้ว โอ้ย ผิดหวังพี่น้อง ผิดหวัง ผิดหวัง มีแฮงหูเด้ ผิดหวังพี่น้อง ผิดหวัง ว่าสิมาเอาผักตบชวา บ่มีซ้ำ มีแต่ผักบุ้งพี่น้อง ปกติผักตบชวาอยู่นี่หลาย เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว มีแต่ผักบุ้ง โอ้ย ความคิดว่าสิเอาไปให้ สิเอาไปลงสาพี่น้อง เอาไปลงสาแล้วก็ให้ปลาซนแหน่ว่าซั่น บ่มีซ้ำพี่น้อง แปนไม่ลาย ได้หยังน้อไปลงสาเนาะ แต่ใครเอาจอกมาเว้ย เอา อดทนแดดไปซะก่อนเด้อปลา ผิดหวัง นั่น เป็นจั่งใดพี่น้อง คนเฮาอย่าสิคิดว่าสิประสบความสำเร็จเสมอไป คิดว่าสิมาเอาอันหนึ่ง พอได้อันหนึ่ง คิดว่ามันสิมี มันก็บ่มี ว่าสิมาเอาผักตบชวาไปลงสระว่าซั่น อุตส่าห์ให้พี่น้องถ้าติดตามเบิ่งว่าสิมีหรือบ่มี พาไปเอาพืชชนิดหนึ่งว่าซั่น เป็นผักตบชวา ได้ไสบุบาดนี้ ต้องแล่นหาอีก ซุปีหลายพี่น้อง นี่ อยู่นี่ ซุปี ปีนี้บ่มีเลย ปีนี้มีแต่ผักบุ้ง ไป กลับทนตัวเนาะพี่น้องเนาะ สิไปเบิ่งหม่องใดอีกเนาะ คิดบ่ออกพี่น้อง มันสิไปย่างไปเบิ่งปองนั่นมีบ่ เดี๋ยวพี่น้องถ้าคอยติดตามชมสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ ให้พี่น้องคอยติดตาม เกิดอุบัติเหตุละพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุ นะ พี่น้องเบิ่งเจน้ำมัน เจน้ำมันก็สิเบิดแล้ว เบิ่งติละพี่น้อง น้ำมันก็สิเบิด แม่นหยังบาดนี่ ตอนออกมาแล้วบ่เป็นจั่งซี้ บัดสิกลับแล้วเป็นจั่งซี้บาดนี่ ยางฮั่วพี่น้อง ยางฮั่ว เฮ้ย สมาบ่สมประกอบซะเนาะ ชีวิตนี้คือเป็นจั่งซี้ ว่าสิไปเอาผักบุ้ง เอา คันบ่ได้ผักตบสิไปเอาผักบุ้งว่าซั่น เอา เอา เหลือน้อยๆ พี่น้อง สิฮอดบ้านบ่ เทิงน้ำมันสิเบิด เทิงยางก็รั่ว เอา ว่ากันไปพี่น้อง มื้อนี้มันเกิดอีหยังขึ้น โหดไปตั๊ว บ่หนักเกินไปดอก ตอนมาก็ดีๆ อยู่พี่น้อง บัดขากลับ ยางรั่วครับ น้ำมันก็สิเบิด เหลืออยู่ประมาณจักบ่ถึงกิโลพี่น้อง 800 เมตร ฮอดบ้านแล้ว กลับบ้านซะดีกว่าพี่น้อง เอารถไปปะ แต่ว่าก็เอา ลองดันไปจักหน่อย เบิดหม่องใดก็หม่องนั่นล่ะพี่น้อง น้ำมันน่ะ สิไปส่องเบิ่งผักบุ้งหม่องนี้ก่อน คันมีก็เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิมาเอา มันอยู่ใกล้ ไปส่องเบิ่งก่อนพี่น้อง โหดไปสิละ มันสิเบิดบ่ 800 บ่ ยางนี่ บ่สูงบ่แท้ บ่แสนบ่ อารมณ์เสียแล้ว เอาพี่น้อง มาเบิ่งหม่องนี้บาดนี้ ไป สงสัยสิได้มาเอาอยู่นี่ละวะ ผักบุ้ง เอาอยู่หม่องนี่ละ พอมีอยู่นี่ เอาผักบุ้งก้อนนี่ออก นี่ พี่น้อง นี่อยู่หน้าท่อนี่ เอาผักบุ้งนี่ละ มื้อรุ่นก่อน มื้อนี้เอารถไปปะก่อน ยางรั่วพี่น้อง ยางรั่ว บัดมาบ่รั่ว บัดกลับรั่วซ้ำ เอา ว่ากันไป คลิปนี้เขาเอิ้นว่า บ่สมประกอบ อารมณ์เสีย เอา ขอโทษขออภัยพี่น้อง คันสิเอาผักบุ้งไปพร้อม รถสิหมุนเนาะ อ๋อ เมือซะก่อน ผิดหวังพี่น้อง ว่าสิไปเอาผักบุ้ง โอ้ ว่าสิไปเอาผักตบชวา ผักตบชวาก็บ่มี ว่าสิมาเอาผักบุ้ง ผักบุ้งมีอยู่ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุ ยางรถรั่วพี่น้อง เมือเอารถไปปาซะก่อน น้ำมันก็สิเบิดเพราะน้ำมัน ไป เมือก็ตัว ผิดหวัง บ่ได้หยัง <laughs> กลับบ้านมือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเบิ่งต่อไปพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไป สิมาเอาผักบุ้งไปลงสระให้ปลา มื้อนี้บ่ได้ผักบุ้ง บ่ได้ฮอดผักตบ แถมรถยังยางรั่วอีก น้ำมันก็สิเบิดเพราะน้ำมัน จักสิฮอดบ้านบ่หรือบ่ฮอด เอา เบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง มา ยายจื้นกลับเด้บาดนี้ กลับบ้านเด้บาดนี้ บดรถไปจังซี่ล่ะ ฟังเสียงรถพี่น้อง กึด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  โอ้ยเนาะ โอ้ หว่านเข้าไว้ให้นกเขาบ่แถวนี้ พี่น้อง นกเขาบินขึ้นจากไฮ่นา มันมากินข้าว เอา บ่มีการตัดต่อพี่น้อง เบิ่งแบบสดๆ คลิปสดๆ เขาเอิ้น จากคลิปยายจื้น ลำเพลิน OFFiCIAL เอา เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจ แม่ยายจื้นมื้อนี้ก็สิไปปะยางซาเล้งซะก่อน เติมน้ำมันพร้อม มื้อรุ่นสิพาพี่น้องมาเอาผักบุ้ง เอาไปใส่สระ ปล่อยสระปล่อยปลาแล้ว ผัดเหลือโตนปลาน้อย บ่มีฮ่มอยู่ บ่มีหม่องสิซน มันฮ้อน ว่าจะไปเอาผักตบก็บ่ได้ ผักตบก็บ่มี ว่าสิมาเอาผักบุ้ง รถผัดยางรั่ว น้ำมันก็สิเบิด คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งเบิ่งคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชม ทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สำบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ สุขีสุขังสตังค์มีใส่ ร่ำรวยร่ำรวย ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง กับบรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นอ่อนๆ ให้พี่น้องเบิ่งแสงตะเว็นหม่องนี้กันนะ คืองามแต่ว่า เบิ่งเด้อพี่น้อง ใช่ล่ะ เห็นบ่ เอา <laughs> ใช่ล่ะ เออ นั่น เอา ทั้งพี้กับฟ้าครึมๆ พี่น้องเอ๋ย คือฝนสิตก เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ โชคดีมีความสุข ร่ำรวยสุผู้สุคน สวัสดีจ้า อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง พร้อม อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้น พี่น้องถ้าคอยติดตาม จั่งมาเอาผักบุ้งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า